สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีนะคะ วันนี้ประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ กับดิฉันทัศนีรัตนกูลและคุณกิ่งดาวจำจันทร์ค่ะ
มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานีค่ะได้เผยถึงเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าในอีสานตอนล่างอย่างไม่รุนแรงนะคะแม่น้ำโขงที่อุบลลดระดับลงอย่างรวดเร็วค่ะส่งผลต่อการเดินเรือโดยสารนักท่องเที่ยวนะคะรวมไปถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นภูมิปัญญาคนไทยสู่ตลาดโลกติดตามรายละเอียดทั้งหมดของข่าวได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
ค่ะและเช่นเคยกับทุกวันกับการร่วมสนุกตอบคำถามนะคะรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวนสองที่นั่งด้วยกันค่ะส่วนคำถามในวันนี้นะคะถามว่าสถานการณ์ไฟป่าในปีนี้เกิดเหตุไฟป่าทำให้พื้นที่เสียหายจำนวนกี่ไร่นะคะข้อหนึ่งค่ะจำนวนสามร้อยห้าสิบไร่ส่วนข้อสองจำนวนสี่ร้อยห้าสิบไร่ค่ะทราบคำตอบแล้วโทรมาร่วมสนุกได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 นะคะของรางวัลคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวนสองที่นั่งค่ะ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานีเปิดเผยเรื่องของสถานการณ์ไฟป่าในอีสานตอนล่างอย่างไม่รุนแรงค่ะเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาแล้วนะคะขณะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ได้รับความเสียหายจากเหตุไฟป่ามากที่สุดค่ะ นายประยงสุวรรณโชติผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เก้า อุบลราชธานีได้กล่าวถึงสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่เขตรับผิดชอบ หก จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร ศรีสะเกษ และจังหวัดสุรินทร์ว่าสถานการณ์ไฟป่าขณะนี้ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วในระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคม ยังถือว่าไม่รุนแรง สำหรับปีนี้เกิดเหตุไฟป่าแล้วจำนวน สี่สิบ ครั้ง พื้นที่เสียหายกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ โดยเฉพาะจังหวัดมุกดาหารมีพื้นที่เสียหายและเสี่ยงมากที่สุดเนื่องจากชาวบ้านหาของป่าล่าสัตว์รวมถึงการเผาพื้นที่ในการปลูกอ้อยค่ะ ทางนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมในการควบคุมไฟป่าทางด้านเจ้าหน้าที่อุปกรณ์การดับไฟ การประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมทางหลวงในการกำจัดวัชพืชริมถนนรวมถึงการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมโดยการสร้างเครือข่ายชี้เห็นของโทษไฟป่าความเสียหายที่มีต่อทรัพย์สินร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังได้เตือนชาวบ้านที่ออกหาของป่าในเวลากลางคืนค่ะให้ระมัดระวังในการใช้ไฟด้วย
แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ลดระดับลงอย่างรวดเร็วค่ะส่งผลกระทบต่อการเดินเรือโดยสารและเรือท่องเที่ยวในอำเภอโขงเจียมค่ะต้องเดินเรืออ้อมเพื่อหาร่องน้ำลึกค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานสภาพระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีปรับตัวลดลงอย่างมากจนเกิดเป็นเกาะแก่งหินกลางน้ำจำนวนมากส่งผลต่อการเดินเรือโดยสารและเรือท่องเที่ยวที่เดินทางไปบ้านใหม่สิงห์สัมพันธ์เมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักสปป.ลาวที่เดินเรืออ้อมไปตามร่องน้ำลึกไม่สามารถเดินเรือไปตามร่องน้ำปกติได้รวมทั้งเรือท่องเที่ยวขนาดใหญ่ไม่สามารถแล่นรับผู้โดยสารได้เช่นกันเพราะระดับน้ำตื้นเกินไปจึงเหลือเรือขนาดกลางและขนาดเล็กที่บรรทุกผู้โดยสารได้เที่ยวละ ห้าถึงสิบห้า คนแต่ผู้ประกอบการเดินเรือโดยสารระบุว่าแม้ต้องเดินเรืออ้อมแต่ยังไม่ปรับเพิ่มราคาค่าโดยสารเพราะมีระยะทางเดินเรือเพิ่มขึ้นไม่มากนักแต่ถ้าระดับน้ำลดลงกว่านี้ต้องมีการพิจารณาผลกระทบที่เกิดขึ้นอีกครั้ง นอกจากนี้ระดับน้ำที่ลดลงได้ส่งผลต่อชาวบ้านที่ประกอบอาชีพประมงริมแม่น้ำโขงต้องพายเรือเป็นระยะทางไกลจากฝั่งมากกว่าปกติเนื่องจากปลาใหญ่ว่ายน้ำหนีไปอาศัยอยู่ในร่องน้ำลึกตามจุดต่างๆและมีปลาให้จับน้อยลงแต่โขดหินที่โผล่พ้นน้ำก็กลายเป็นแหล่งเล่นน้ำของเด็กๆที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก สำหรับสาเหตุที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงเพราะอากาศแห้งแล้งและน้ำจากลำน้ำสาขาทั้งของไทยและของลาวที่ไหลลงมาในแม่น้ำโขงมีปริมาณลดลงรวมทั้งมีปัจจัยจากเขื่อนในประเทศจีนที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งทำให้น้ำในแม่น้ำโขงลดลงดังกล่าว
ค่ะจากอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะก็มีฝนตกค่ะทำให้แมลงศัตรูพืชหลายชนิดระบาดกัดกิน ระบาดกัดกินน้ำเลี้ยงต้นข้าวเสียหายหลายร้อยไร่นะคะรวมไปถึงผู้เลี้ยงปลาในกระชังค่ะก็ต้องลดปริมาณการเลี้ยงลดความแออัดพร้อมก็พร้อมระวังสารเคมีตกค้างในน้ำจากการทำเกษตรกรรมที่เข้มข้นส่งผลให้ปลาในกระชังตายได้ค่ะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานจากสภาพอากาศที่แล้งและชื้นทำให้แมลงศัตรูพืชหลายชนิดระบาดกัดกินต้นข้าวโดยนายดำรงอินสอนหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าการระบาดของแมงแคงหรือว่าแมลงมวนลำไยและก็แมลงเต่าทองเกิดได้ดีในสภาพอากาศที่แล้งชื้นโดยกัดกินน้ำนมข้าวที่กำลังออกรวงทำให้ต้นข้าวเสียหายเก็บเกี่ยวไม่ได้และพบการระบาดในพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังในอำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบและอำเภอเขืองในในหลายจำนวนหลายร้อยไร่ค่ะวิธีการกำจัดแมลงทั้งสองชนิดที่เป็นแมลงมีปีกต้องใช้สารเคมีประเภทถูกตัวตายฉีดพ่นเพื่อลดการระบาดและยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลำต้นข้าวที่กำลังออกรวงรอการเก็บเกี่ยวในระยะนี้ ขณะเดียวกันสภาพลำน้ำมูลน้อยลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็มีระดับน้ำลดลงส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงปลาในกระชังของชาวประมงริมแม่น้ำโดยต้องแยกปลาจากเดิมกระชังละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวให้เหลือเพียงครั้งเดียวขออภัยกับครึ่งเดียวเพื่อลดความแออัดตามปริมาณน้ำที่ลดลง และให้ปลามีออกซิเจนหายใจได้เพียงพอโดยชาวประมงผู้เลี้ยงปลาระบุอีกว่ายังต้องควบคุมการให้อาหารในปริมาณพอดีเพราะหากอาหารปลาเหลือตกค้างในกระชังเลี้ยงจำนวนมากจะทำให้น้ำเน่าเสียมีผลทำให้ปลาเลี้ยงตายได้รวมทั้งปริมาณน้ำที่สูงกว่าท้องน้ำเพียง สองถึงสาม เมตรทำให้สารเคมีตกค้างจากการทำเกษตรกรรมในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงมีความเข้มข้นต้องคอยตรวจสอบดูความผิดปกติของปลาพร้อมงดนำปลารุ่นใหม่ปล่อยเลี้ยงในระยะนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านเทศบาลเมืองวารินชำราบนะคะได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่บัณฑิตน้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายจิรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนอนุบาล ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบ ที่ศาลาประชาวาริน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นอนุบาลได้รับประกาศนียบัตรเป็นพิธีการและสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างครูกับศิษย์เพื่อนร่วมรุ่นและผู้ปกครองพร้อมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างสถานศึกษาชุมชนผู้ปกครองให้เห็นความสำคัญของการศึกษาและจัดวันอำลาให้แก่เด็กนักเรียน สำหรับพิธีมอบประกาศนียบัตรในครั้งนี้มีนักเรียนชั้นอนุบาลจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองวารินชำราบเข้ารับใบประกาศนียบัตรจำนวนสามโรงเรียนได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองตาโพนมิตรภาพที่ห้าจำนวนห้าสิบเจ็ดคนโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนและโรงเรียนเทศบาลบ้านสุขสำราญจำนวนหกสิบห้าคนรวมนักเรียนทั้งสิ้นสองร้อยหกสิบแปดคน ซึ่งภายในงานมีผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมพิธีรับมอบประกาศนียบัตรเป็นจำนวนมาก นายจิรชัยไกรกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเปิดเผยว่าการที่บุคคลใดได้รับใบประกาศเกียรติคุณหรือใบ หรือใบประกาศเอาใหม่ ใบประกาศนียบัตร ห้า สี่ สาม สอง หรือใบประกาศนียบัตรใดๆก็ตามถือว่าบุคคลนั้นเป็นที่ยอมรับในสังคมหรือได้รับเกียรติในใบประกาศเกียรติคุณนั้นๆซึ่งเทศบาลเมืองวารินชำราบได้ตระหนักถึงความสำคัญทางด้านการศึกษาการเรียนการสอนของเด็กและเยาวชนซึ่งถือว่าการศึกษาเล่าเรียนเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาคุณภาพของบุคคลในชาติเทศบาลเมืองวารินชำราบจึงได้จัดงานดังกล่าวขึ้น
ผลิตภัณฑ์เทียนหอมเดชอุดมค่ะภูมิปัญญาสู่ท้องถิ่นการสร้างงานนำผลิตภัณฑ์สู่ตลาดโลกค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานความเป็นมาของผลิตภัณฑ์เทียนหอมเดชอุดมว่ากลุ่มได้เริ่มก่อตั้งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยเริ่มจากที่กลุ่มผู้นำนะคะได้จบการศึกษาและทำงานเป็นนักออกแบบผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัทส่งออกอยู่นานหลายปี เมื่อคืนกลับสู่ท้องถิ่นจึงมีความคิดอยากจะสร้างงานให้เกิดขึ้นกับท้องถิ่นด้วยประสบการณ์ที่อยู่กับบริษัทส่งออกมานานจึงทราบว่าเทียนหอมเป็นผลิตภัณฑ์ที่กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดส่งออกเป็นอย่างมาก กลุ่มผลิตภัณฑ์เทียนหอมกลุ่มเล็กๆจึงเกิดขึ้นโดยมีตลาดรองรับคือบริษัทส่งออกณจังหวัดเชียงใหม่เป็นตลาดแรกด้วยเหตุนี้รูปแบบผลิตภัณฑ์เทียนหอมเดชอุดมจึงมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่นโดยทั่วไปเพราะเน้นตลาดส่งออกเป็นหลักหลังจากนั้นเมื่อมีหน่วยงานราชการเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนด้วยการให้ไปจำหน่ายตามที่ต่างๆรูปแบบจึงค่อยๆปรับตามความต้องการของแหล่งจำหน่ายให้รูปแบบเหมาะสมสำหรับคนไทยมากขึ้นโดยเน้นความสวยงามสีสันสดใสสะอาดตาเหมาะสำหรับเป็นของฝากของที่ระลึกเก็บสะสมซึ่งแตกต่างจากรูปแบบของชาวต่างชาติที่เน้นการใช้งานเป็นหลัก โดยสถานที่ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่ แปด ถนนสรเดช ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง ผู้สนใจสามารถเดินทางไปชมได้โดยเดินทางจากตัวเมืองอุบลราชธานี ใช้ใช้เส้นทางหมายเลข สองสี่ ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร สู่บ้านป่ากอ เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งเก้า ทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการอำเภอเดชอุดม
เทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตามนโยบายของรัฐบาลที่ตลาดสดเทศบาลสามหรือตลาดใหญ่ค่ะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเทศบาลนครอุบลราชธานีดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ศูนย์บริการร่วมเทศบาลนครอุบลราชธานีตลาดสดเทศบาลสามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าครองชีพไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ตามนโยบายของรัฐบาล นางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่าทางเทศบาลนครอุบลราชธานีได้แจ้งให้ผู้ยื่นเรื่องขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณตลาดสดเทศบาลสามตลาดใหญ่เทศบาลนครอุบลราชธานีเฉพาะผู้ยื่นความประสงค์ขอรับเงินสดด้วยตนเองหรือรับเงินสดโดยบุคคลที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ตามลำดับการยื่นในวันนี้คืนงวดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จำนวนเงินรายละ หนึ่งพัน บาทคือลำดับที่ สามพันเอ็ด ถึง หกพันหนึ่งร้อยสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีได้เดินทางมารับเบี้ยยังชีพโดยเตรียมเอกสารเพื่อยื่นรับเงินดังกล่าวซึ่งประกอบด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องจำนวนหนึ่งชุดและบัตรรับรองการลงทะเบียนแสดงหมายเลขลำดับการยื่นเรื่องติดต่อขอรับเงินอย่างพร้อมเพรียงกัน
ค่ะทางด้านสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้เชิญชวนบริจาคโลหิตเนื่องจากว่าเลือดสำรองที่โรงพยาบาลขาดแคลนหนักค่ะ วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางรอยพิมพ์สายพันธ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่าเนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันผู้ป่วยมีความต้องการโลหิตเพิ่มสูงขึ้นจึงทำให้เกิดปัญหาโลหิตขาดแคลนดังนั้นโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จึงต้องจัดหาโลหิตสำรองจากการรับบริจาคไว้ใช้ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วยเนื่องจากโลหิตเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่เจ็บป่วยให้อยู่รอดดังนั้นการบริจาคโลหิตถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ นายแพทย์มนัส กนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้กล่าวว่าขณะนี้มีผู้ป่วยฉุกเฉินมากขึ้นและโรงพยาบาลจังหวัดอื่นซึ่งขาดแคลนเลือดได้ส่งผู้ป่วยที่ต้องการเลือดมารักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีมากขึ้นทำให้มีการใช้เลือดจำนวนมากจึงทำให้เลือดสำรองขาดแคลนหนักจึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตได้ที่กลุ่มงานเลือดและเวชศาสตร์ณอาคารผ่าตัดและพยาธิวิทยาชั้นสองงานธนาคารเลือดโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ สำหรับการเตรียมตัวก่อนบริจาคโลหิตขอแนะนำให้ประชาชนนอนหลับให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงดื่มน้ำ สามถึงสี่ แก้วและเครื่องดื่มเหลวเพื่ออ่าและเครื่องดื่มเหลวค่ะเช่นน้ำผลไม้นมน้ำหวานเพื่อเพิ่มปริมาณโลหิตในร่างกายจะช่วยป้องกันการแทรกซ้อนเช่นมึนงงอ่อนเพลียและวิงเวียนศีรษะภายหลังจากการบริจาคโลหิตค่ะ
ทางด้านขุนพลนักเตะอุบลราชธานี เอฟ ซี นะคะซ้อมเต็มที่ค่ะหวังเก็บชนะนัดแรกในบ้านของตัวเองนะคะส่วนทางด้านผู้อำนวยการหน่อยค่ะมั่นใจระบบทีมตอนนี้สู้ได้ทุกทีมค่ะ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีความเคลื่อนไหวสำหรับบรรดาขุนพลนักเตะพยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลอุบลราชธานี เอฟ ซี ในการเตรียมทีมสู้ศึกการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส League ภูมิภาคดิวิชั่นที่สองภาคตะวันออกเฉียงเหนือฤดูกาล สองพันสิบสอง ล่าสุดยังคงเดินหน้าปักหลักซ้อมกันอย่างต่อเนื่องที่สนามสุนีสเตเดียมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีภายหลังจากนัดล่าสุดยกพลไปเยือนทีมสกลนคร เอฟ ซี ที่สามารถมีแต้มกลับออกมาด้วยผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งวันนี้ผู้อำนวยการหน่อยณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ผู้จัดการทีมหนุ่มไฟแรงโค้ชแกะณัฐพรมหาราชเฮดโค้ชใหญ่พร้อมโค้ชเล็กสุภลักษณ์มูลโตผู้ช่วยโค้ชพร้อมทีมงานต่างช่วยกันดูแลการฝึกซ้อมนักเตะในทีมอย่างใกล้ชิด โดยวันนี้เป็นการซ้อมลงทีมอุ่นเครื่องกับทีมรวมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งรูปเกมการแข่งขันเป็นทางอุบลราชธานี เอฟ ซี ทำผลงานได้ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะทีมรวมจังหวัดอุบลราชธานีได้สามประตูต่อศูนย์ภายหลังจบเกมผู้อำนวยการหน่อยณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์กล่าวว่าสภาพทีมในตอนนี้ถือว่านักเตะทุกคนพร้อมนักเตะภายในทีมเริ่มเข้าใจรูปแบบแท็กติกการเล่นของผู้ฝึกสอนมากยิ่งขึ้นแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เรายังเป็นห่วงคือเรื่องของสภาพความมั่นใจซึ่งเป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามหาทางแก้ไข คาดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาใดๆและนอกจากนั้นในเรื่องของระบบทีมในตอนนี้ถือว่าเราสู้ได้ทุกทีมซึ่งในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขุนพลนักเตะพยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลอุบลราชธานี เอฟ ซี จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมลูกพญานาคหนองคาย เอฟ ที สนามสุนีสเตเดียมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทียังไงก็ฝากแฟนกีฬาชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกท่านร่วมชมและเชียร์ขุนพลนักเตะอุบลราชธานี เอฟ ซี ด้วยกันและหวังว่าเราจะเก็บสามแต้มแรกในบ้านเป็นผลสำเร็จ
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทหมูบดค่ะราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบสองบาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทปีกบนราคากิโลกรัมละแปดสิบบาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละหกสิบบาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาทไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยบาทไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละเก้าสิบบาทไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละแปดสิบห้าบาทส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละสิบบาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทกระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทหอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบบาท
ติดตามกันต่อกับสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาห้านาที ไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะ ที่กรุงฮานอยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศความเร็วลมอยู่ที่ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ตอบข้อไหน
ไม่รู้อ่ะมันข่าวอะไรอ่ะ เกิดเหตุพื้นที่ไฟป่า คอยอ่านบ่
เออ ไม่มีเลย
เออเออ ไม่รู้
สี่ร้อยห้าสิบ
เอาแล้วพี่อ้อม เอาแล้วป่ะ
ในช่วงนี้นะคะมาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะกับคำถามที่ถามไปว่าสถานการณ์ไฟป่าในปีนี้นะคะได้เกิดเหตุไฟป่าทำให้พื้นที่เสียหายแล้วจำนวนกี่ไร่ค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองนะคะจำนวนสี่ร้อยห้าสิบไร่ค่ะส่วนรายชื่อผู้โชคดีจะประกาศให้ทราบในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ท้ายข่าวในวันนี้ต้องขอขอบคุณเนวาดารักคุณรวมถึงห้างเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้นะคะอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง ซี ซี ที วี และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ